Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
MET in Focus วันนี้นะคะ เราจะพูดคุยกันค่ะในหัวข้อของริดสีดวงทวารวันนี้อยู่กับเราแล้วนะคะ กับคุณหมออนนท์ใจอ่อนน้อมศัลยแพทย์ทั่วไปโรงพยาบาลเวชธานีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะ ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง และเราจะรักษาอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอคุณหมอได้ยินเสียงออนไหมคะ
ได้ยิน
เสียงคุณหมอแอบแบบกระตุกกระตุกนิดนึงเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวทีมงานเราจะพยายามแก้ปัญหาคุณหมอคะให้คุณหมอแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่าค่ะกับเมสเตอร์ที่ฟังอยู่แล้วก็ดูอยู่ค่ะ
ผมผมที่มีจริงนะครับเป็นศัลยแพทย์ จากโรงพยาบาลเวชธานี ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญการรักษาโรคทางทวารหนักหรือทาง โรคริดสีดวงทวาร
ค่ะคุณหมอคะถามก่อนเลยค่ะว่าเรื่องของสัญญาณเตือนหรือว่าอาการของริดสีดวงเนี่ยมีอะไรบ้างคือบางคนเราจะได้ยินกันตลอดนะคะว่าอุ้ยการมีแบบติ่งยื่นออกมาจากก้นอันเนี้ยใช่แน่ๆอันนี้ถือว่าเป็นริดสีดวงแล้วหรือยังคะคุณหมอ
จริงๆที่ผมคิดว่าเหตุบริเวณทวารหนักเป็นได้จากหลายสาเหตุ ที่ที่สิ่งที่เจอที่สุดนะครับก็คือเรื่องของโรคริดสีดวงทวารหนัก โดยสาเหตุมาจากการของริดสีดวงทวารหนักมีทั้งที่อยู่ภายในนะครับแล้วก็ที่อยู่ภายน ผู้หญิงภายในเป็นตัวที่สี่ระยะด้วยกันนะครับถ้าเป็นแค่ระยะที่หนึ่ง ให้ดูรูปประกอบได้เลย อันนี้มันจะเป็นลักษณะเล็กๆอยู่ที่เราอย่างนี้อย่างเดียวมันจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าเรามีริดสีดวงทวารหนักอยู่นะครับแล้วก็อยู่แค่ภายในมันจะมีอาการอย่างเช่นมีเลือดหยดตามหลังจากที่เราถ่ายอุจจาระนะครับเนาะในขณะเดียวกันพอขยับเข้ามาเป็นระยะที่สอง มันก็อาจจะออกมา หลังจากที่เราถ่ายได้นะครับแล้วมันก็จะกลับไปเองได้โดยที่เราไม่ได้ต้องทำอะไรนะบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวเช่นกันนะครับในระยะที่หนึ่งกับระยะที่สองนะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นในระยะที่หนึ่งกับระยะที่สองเนี่ยบางทีเราอาจจะทานยาเหน็บยาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยก็จะค่อยๆหายไปเองได้นะครับ
ค่ะแล้ว
ในขณะเดียวกันที่
ค่ะ
มันขยับมาเป็นระยะที่สามจนกระทั่งถึงเป็นระยะที่สี่ ระยะที่สามก็คือมันออกมาด้านนอกแล้วเป็นคำได้ก้อนชัดเจนแล้วนะครับบางทีหลังจากที่ทำธุระเสร็จหรือว่าเข้าห้องน้ำเสร็จเราต้องใช้นิ้วดันกลับเข้าไปนะครับสุดท้ายเลยคือระยะที่สี่ก็คือ
อืม
เรามันออกมาด้านนอกแล้วนะครับแล้วก็ดันกลับเข้าไปยังไงก็กลับไม่ได้แล้วก็มีอาการเจ็บทรมานค่อนข้างมากต้องมาที่โรงพยาบาลอันนี้ก็คือเป็นระยะที่สี่ระยะสุดท้ายแล้วนะครับผม
ค่ะแล้วส่วนใหญ่ค่ะคุณหมอจะพบได้ในคนอายุประมาณเท่าไหร่เหรอคะ
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้เลยนะครับว่าพบในทุกช่วงอายุเลยนะครับผม ยิ่ง ในปัจจุบันเนี่ยเรามีพฤติกรรมในการ รับประทานในการ ทำงานที่เปลี่ยนไปในการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปเนี่ยเรายิ่งเจอในคนอายุน้อยๆมากขึ้นนะครับบางที อย่างเช่นในวัยเด็กเนี่ยเราเข้าห้องน้ำแบบเข้าไปเล่นเกมเป็นระยะเวลานานหรือว่าเข้าไปเล่นมือถือนั่งนานๆบางทีอายุ20กว่าๆเนี่ยเราก็เจอละนะครับผม ก็เจอได้ถึงช่วงทุกช่วงอายุเลยนะครับ
อุ้ยแต่ข้อนี้ดีมากเลยนะคะที่คุณหมอบอกมาเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะมีพฤติกรรมเช่นแบบชอบเข้าห้องน้ำนั่งนานๆอ่านเล่นมือถือไปด้วยชิลๆซึ่งอันนี้มันคือความเสี่ยงที่สามารถก็อาจจะทำให้เกิดโรคของริดสีดวงทวารได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
อ่า ใช่ถูกต้องเลยครับเนื่องจากว่าตรงบริเวณลิซิโนทวารเนี่ยมันเป็นกลุ่มของเส้นเลือดฝอยหรือว่ามันเป็นหลอดเลือดบริเวณผนังของทวารหนักนะครับยิ่งเวลาเราไปเข้าห้องน้ำเนี่ย
อืม
ก้นเราหย่อนใช่ไหมครับเลือดมันก็ลงไปเลี้ยงด้านล่าง
อืม
ข้างไม่ย้อนกลับขึ้นมามันก็ยิ่งทำให้ตรงบริเวณนั้นมันบวมโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นลิซิโนทวารหนัก
หลาย อันนี้ก็ต้องเตือนไว้สำหรับหลายๆคนที่ชอบนั่งในห้องน้ำนานๆว่ามันมีผลเสียนะไม่ใช่แค่เรื่องของการกินเท่านั้นแต่ว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตเองก็ส่งผลได้กับโรคนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าคุณหมอคะอย่างนี้เลยคนส่วนใหญ่ที่เป็นโรคนี้แล้วอะมักจะอายเพราะว่าเราก็จะแบบว่าอุ้ยเป็นริซซี่หลายๆคนชอบแบบรู้สึกว่าอุ้ยมันเป็นเรื่องที่น่าอายมากไม่อยากจะไปเจอคุณหมอเลยต้องมานั่งแบบตรวจภายในหรือเปล่าอะไรแบบนี้คุณหมอแนะนำยังไงคะพอบางคนอายปุ๊บเนี่ยจะมักจะ search Google แหละ หาวิธีดูแลรักษาด้วยตัวเองสมุนไพรอะไรแบบนี้บ้างมุมมองในเรื่องนี้ของคุณหมอคุณหมอมีอะไรจะอยากจะแชร์อยากจะพูดไหมคะ
อ๋อตรงนี้ก็เข้าใจเลยนะครับเนื่องจากว่าบริเวณ โรคของริดสีดวงทวารหนักเป็นบริเวณที่มันอยู่ในที่ลับนะครับแต่ว่าอย่าง บางทีเนี่ยเรา ด้วยเราอาจจะหาข้อมูลเรื่องของทาง Google หรือว่าเรา search ข้อมูลดูเนี่ยก็บางทีเราอาจจะไม่ได้มีเรื่องของประสบการณ์ในการรักษาโรคนี้หรืออะไรเงี้ยครับจริงๆเราแนะนำว่าให้มาพบผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับในการดูแลรักษาโรคทางทวารหนักเนี่ยก็จะได้
อืม
วินิจฉัยได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ได้ให้รับการรักษาอย่างถูกต้องนะครับบางทีอาจจะไม่ได้เป็นริดสีดวงทวารหนักอย่างที่เราคิดก็ได้บางทีอาจจะเป็นืโรคเรื่องของแผลปริขอบทวารหนักเรื่องของฝีทางสูตรอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีอาการนำแสดงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันนะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยเรามาพบผู้เชี่ยวชาญเพื่อตรวจแล้วก็ได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องแล้วก็จะได้รับการรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำที่ดีที่สุดนะครับผม
อืม อ ม อืมทางที่ดีคือถ้ามีข้อสงสัยรู้สึกเริ่มมีอาการแปลกๆก็ให้มาพบคุณหมอทันทีก็จะดีกว่านะคะแต่ว่าก็เชื่อว่ามีบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็หายไปเองตามธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยบางคนนะปล่อยไว้หลายปีเลยนะคะคุณหมอกว่าจะตัดสินใจว่าเลิกอายเลิกเขินไปหาคุณหมอทีเนี้ยระยะเวลาของการปล่อยทิ้งไว้นานๆอย่างเงี้ยค่ะมันส่งผลอะไรกับตัวโรคหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ก็บางทีถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะครับบางทีถ้าเป็นแค่ในระยะที่หนึ่งระยะที่สองเนี่ยบางทีเราจะทานยาหยุดยาแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยเราอาจจะ โรคเหล่านี้ก็จะค่อยๆหายไปได้นะครับแต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้จากระยะที่สองมันกลายเป็นระยะที่สามระยะที่สี่อันนี้ต้องเข้ารับการรักษาโดยการผ่าตัดมันก็จะเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่นะครับแทนที่เราจะทำมาแรกๆเราอาจจะทานยาเหน็บยาแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับอันนี้มันก็จะช่วยป้องกันไม่ให้โรคเนี่ยนะครับมันพัฒนาไปเป็นระยะที่3ระยะที่4ที่ต้องเข้ามารับการรักษาไม่ว่าจะเป็นการรัดยาหรือว่าการผ่าตัดหรือว่าการจี้อะไรต่างๆนะครับ
อืม อืมค่ะเมื่อกี้คุณหมอพูดถึงเรื่องของการจี้ด้วยได้ยินว่าที่โรงพยาบาลเวชธานีเนี่ยก็มีชื่อเสียงเรื่องการรักษาโรคริดสีดวงด้วยเลเซอร์อันนี้ให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยว่าเคสของการรักษาที่โรงพยาบาลมีมากกว่ากี่เคสแล้วก็รักษายังไงคะ
โอเคครับก็จริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเลเซอร์เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เรา เข้ามาใช้เนี่ย
อืม
ปัจจุบันก็เป็นเข้าปีที่5แล้วนะครับปี ใน ริดสีดวงทวารที่เรารักษาด้วยเลเซอร์เนี่ย คนไข้ต่อปีเราเนี่ยมากกว่า500เคสต่อปีนะครับก็ทำมากว่า5ปีแล้วตอนนี้เข้าปีที่6แล้วนะครับก็ได้ผลดีนะครับเทคโนโลยีเลเซอร์เป็นเทคโนโลยีใหม่ครับที่เข้ามาใช้ในการรักษาโรคของริดสีดวงทวารหนักเนื่องจากว่าแสงเลเซอร์ที่มันออกไปเนี่ยมันออกฤทธิ์โดยตรงกับบริเวณเส้นเลือดแดงแล้วก็หลอดเลือดแดงที่ทำให้ริดสีดวงทวารมันบวมโตนะครับมันก็จะค่อนข้างที่จะรักษาไปที่
โอ้ค่ะ
target โดยตรงนะครับ
อืมแล้วพอรักษาแบบนี้จะมีโอกาสเป็นซ้ำได้อีกไหมคะคุณหมอ
อ๋อโอเคครับเรื่องการเป็นซ้ำเนี่ยถ้าสมมติว่าเรารักษาไปแล้วเนี่ยนะครับเนาะ ตามการศึกษาวิจัยเนี่ยการรักษาด้วยเลเซอร์นะครับเนื่องจากว่ามันออกฤทธิ์โดยตรงกับเส้นเลือดแดงแล้วก็เม็ดเลือดแดงนะครับทำให้เลือดไม่ได้มาเลี้ยงตรงบริเวณริดสีดวงทวารหนักแล้วโอกาสเป็นซ้ำใน5ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับน้อยกว่า5%นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในปัจจุบันนะครับ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันถ้า กลับไปมีพฤติกรรมที่มีอาการท้องผูกหน้าห้องน้ำนานนะครับแน่นอนครับพวกนี้มันเป็นลักษณะของกลุ่มก้อนของเส้นเลือดนะครับถ้าเรากลับไปมีพฤติกรรมแบบเดิมเนี่ยยังไงมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอจะแนะนำคนที่ทุกคนหลังจากทำไปแล้วเนี่ยเรานอกจากเรื่องของการ ยิงเลเซอร์ไปแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องช่วยกันด้วยก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับต้องดื่มน้ำนะครับให้เพียงพอนะครับทานอาหารที่มีกากใย รวมถึง เวลาที่เราเข้าห้องน้ำเนี่ยเราปวดแล้วก็ไปเข้าเลยพอทำธุระเสร็จก็ออกเลยนะครับไม่ควรนั่งแช่หรือว่านั่งเป็นระยะเวลานานนะครับ ถ้าเราเห็นทุกอย่างนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับ
ค่ะก็คือเรียกง่ายๆว่าถ้าเป็นรีบไปหาหมอเพราะว่าอาจจะไม่ใช่ริดสีดวงก็ได้หรือว่าถ้าเป็นแล้วไม่ต้องเขินเพราะว่าสมัยนี้เทคนิคหรือว่าเทคโนโลยีในการรักษามันง่ายขึ้นการ
ใช่ ใช่ครับ
ผ่าตัดก็ใช้เลเซอร์ได้ผลข้างเคียงก็น้อยลงแล้วก็
ใช่ครับ
ระยะพักฟื้นก็น้อยลงด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับเรื่องของเลเซอร์เนี่ยเราใช้เวลาทำไม่ถึงชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็พักฟื้นที่โรงพยาบาลเนี่ยหนึ่งคืนนะครับคนไข้สามารถมาทำวันเสาร์พักคืนหนึ่งวันอาทิตย์กลับบ้านนะครับแล้วก็วันจันทร์ก็กลับไปทำงานได้นะครับโดยที่ไม่ได้เสียการงานใดๆนะครับ
อืม แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่า
ก็ทำให้
ค่ะคนที่ท้องผูกทุกคนจะเป็นริดสีดวงทวารใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ใช่ถูกต้องครับถูกต้องแล้วก็ไม่ได้มีแค่ ปัจจัยเรื่องท้องผูกหรือว่านั่งห้องน้ำนานอย่างเดียวนะครับที่ทำให้เป็นริดสีดวงทวารหนักนะครับ
อืม ค่ะ
คนไข้บางคนก็ไม่ได้มีอาการท้องผูกถ่ายทุกวันนะครับไม่ได้นั่งห้องน้ำนานด้วยแต่ว่าก็ได้ทำกิจกรรมอะไรที่มันมีลักษณะของการเบี่ยงเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องที่ทำให้ pressure ในช่องท้องมันเพิ่มขึ้นแล้วก็เลือดมันถูกลงไปเลี้ยงบริเวณทวารหนักมากขึ้นอย่างเช่นต้องยกของทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นปัจจัยที่ทำให้มีริดสีดวงทวารหนัก หรือว่าคนไข้ที่เล่น weight training หนักๆหรือว่า
อืมอืมอืม
ทำงานอยู่ในยิมอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีโอกาสที่จะเป็นได้นะครับหรือว่าวิ่งมาราธอนวิ่ง trail ต่างๆนะครับพวกนี้ก็เป็นปัจจัยทั้งหมดที่ทำให้เกิดริดสีดวงทวารหนักได้นะครับ
อืม แล้วคุณหมอมีวิธีแนะนำหรือว่าป้องกันยังไงได้บ้างไหมคะสำหรับคนที่อาจจะต้องออกกำลังกายเป็นประจำอย่างที่คุณหมอบอกมา
ก็จริงๆเราที่เราทำได้หลักๆเลยก็คือการขับถ่าย สุขภาวะในการขับถ่ายทุกๆวันของเราเนี่ยถ้าเรา
อืม
ทำได้ดีเนี่ยก็จะลดโอกาสที่จะเป็นเรื่องของริดสีดวงทวารได้มากที่สุดนะครับอันดับแรกเลยคือเราต้องดื่มน้ำอย่างเพียงพอ คนในปัจจุบันเนี่ยในวัยทำงานโบราณนะครับมีโอกาสที่จะดื่มน้ำไม่ถึง2ลิตรด้วยซ้ำนะครับจริงๆเราแนะนำให้ดื่มน้ำมากกว่า2-3
ค่ะ
ลิตรต่อวันนะครับก็จะทำให้อุจจาระเนี่ยออกได้ดีโดยที่ไม่มีการแข็งไม่มีท้องผูกอะไรนะครับสองก็คือต้องรับประทานอาหารที่มีกากใยนะครับถ้าเราเป็นคนไม่ทานผักไม่ทานผลไม้นะครับมันก็จะไม่มีกากใยที่ไปช่วยทำให้อุจจาระมันออกมาได้ดีนะครับ
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเราดื่มน้ำแล้วเพียงพอแล้วนะครับเรารับประทานอาหารที่มีกากใยเพียงพอแล้ว ทำไมเรายังมาสังเกตตัวเองว่ายังมีอาการท้องผูกหรือว่าถ่ายลำบาก
อืม
บางทีมันอาจจะขึ้นอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้นะครับเราอาจจะต้องทานพวกพรีไบโอติกหรือโปรไบโอติกที่มีตามธรรมืชาติก็อย่างเช่นโยเกิร์ตนมเปรี้ยวเสริมนะครับกิมจิก็ได้นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ทานพวกนั้นเราอาจจะทานเป็นซองละลายน้ำก็ได้พรีไบโอติกโปรไบโอติกเพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มน้ำเพียงพอแล้วนะครับ
อ ม อืม อืม
ทานอาหารที่มีกากใยเพียงพอแล้วก็ทานพวกพรีไบโอติกโปรไบโอติกเสริมทั้งหมดนี้ก็จะทำให้สุขภาวะในการขับถ่ายของเราดีขึ้นนะครับ
ค่ะมีคุณผู้ฟังถามคำถามมาค่ะคุณหมอบอกว่าระหว่างริดสีดวงกับฝีคัณฑสูตรรักษาเหมือนกันไหมครับ
อ๋อต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ
อืม
เรื่องของฝีคัณฑสูตรเนี่ยมันเป็นลักษณะของการอักเสบที่อยู่ด้านใน ของบริเวณ ทวารมันเกิดจากการอักเสบมีต่อมที่มันอยู่ด้านในมันอักเสบขึ้นนะครับแล้วก็เป็นฝีที่มันอยู่ด้านในนะครับแล้วก็มีทางเชื่อมออกมาบริเวณด้านนอกนะครับมันก็เลยเหมือนเป็นลักษณะของฝีคัณฑสูตรออกมานะครับ
อืม
พวกนี้ครับเราต้อง ทำการระบาย พวกฝีให้ออกให้หมดนะครับแล้วก็ระบายการติดเชื้อออกให้หมดแล้วก็ต้องทานยาฆ่าเชื้อต่อเนื่องนะครับ1-2 อาทิตย์หลังจากนี้นะครับหลังจากที่เราระบายฝีออกให้หมดแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ในขณะเดียวกันการปฏิบัติตัวก็ สุขภาวะในการขับถ่ายก็จะต้องทำให้
อืม
เช่นเดียวกับการปรับปรุงเรื่องของ รักษาหลังจากที่รักษาเรื่องของริดสีดวงเช่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าในรายละเอียดการรักษาเนี่ยก็จะ
ค่ะ
ต่างกันเพราะว่าโดยตัวโรคมันคนละโรคกัน
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของสิ่งที่ส่วนอาจจะต้องมาดูด้วยว่าเป็นระยะไหนสามารถเลือกการรักษาวิธีไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยไปอีกนะครับ
อืม ค่ะ
ทางที่ดีเราก็ต้องมา ตรวจกันตรวจวินิจฉัยกันให้เรียบร้อยแล้วก็เราหมอก็จะได้บอกถึง option ในการรักษาว่า ของคนไข้เป็นระยะนี้นะครับมีวิธีการรักษา1 2 3 4อะไรบ้างเป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะอย่างที่คุณหมอบอกแหละเนาะว่าถ้าเริ่มมีความสงสัยหรือเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเราเกิดอะไรเป็นอะไรกับเราเนี่ยไม่ต้อง search มือถือนะคะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ไปแล้วแล้วก็สิ่งที่คุณอ่านมาเนี่ยทางที่ดีไปเจอคุณหมอกับตัวเลยดีกว่าไปเจอคุณหมออนนท์ใจอ่อนน้อมนะคะที่โรงพยาบาลเวชธานีก็ได้เหมือนกันแล้วก็ไปปรึกษาในเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆก็เกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ใช่ว่าแค่คนที่มีอาการท้องผูกเป็นประจำเรื่องพฤติกรรมหรือว่าปัจจัยในความเสี่ยงของการใช้ชีวิตของเราเองก็ส่งผลได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมออนนท์ใจอ่อนน้อมศัลยแพทย์ทั่วไปโรงพยาบาลเวชธานีมากๆขอบคุณมากนะคะได้ความรู้เพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ
ยินดีมากๆครับยินดีมากๆครับยินดีมากๆครับครับยินดีมากๆครับยินดีมาก
ขอบคุณค่ะคุณหมอสำหรับวันจันทร์หน้านะคะในช่วง
ครับ
MET in Focus เนี่ยเราจะพูดคุยกับคุณหมอในเรื่องอะไรก็รอติดตามได้ในวันจันทร์หน้าค่ะ
Met in Focus.